มหึมาครับท่านผู้ชมครับนั่นคือมานักท่องเที่ยวนะครับสุดยอดนะครับ โอ้โห อยากให้มาสัมผัสกับของจริงนะครับท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าจะตื่นเต้นมากมาย ขนาดไหนนะครับ ที่นี่ Thailand ที่นี่ไอคอนสยาม ว้าวพี่น้องเอ้ยนะฮะ ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลย ว้าว อ๋อพี่น้องเลยนะ สุดยอดมากเลยครับพี่น้องครับป้า ทัว ของจริงของแท้เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยนะฮะถล่มทลายตอนนี้นะฮะวัดอรุณราชวรารามพี่น้องเอ้ยแตกแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ถือได้ว่าหลั่งไหลกันนะฮะเข้ามา ใส่ชุดไทยนะครับพี่น้องครับชุดไทยใครใส่ก็สวยนะครับชุดไทย ใครใส่ก็งามเนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะสวัสดีพี่น้องนะครับตอนแรกๆนะฮะสามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องครับมื้ออื่นนะฮะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมร่วมเขาดาวกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยใส่เข้ามาสุดยอดเลยครับ สุดยอดนะฮะตอนนี้ก็คือได้ว่า ส่วนตัวแล้วก็คือถ้าเป็นเป็นบ้านเราแบบนี้โอ้โหหนักใจครับไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมครับ ว้าว นี่ครับนี่ครับ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เพราะว่าตอนนี้บ่าวเตยพลกำลัง
เข้าคิวนะเข้าคิวเพื่อจะขึ้นเรือ ฝั่งนู้นครับพี่น้องฝั่งนู้นโอ้โห
ต่อแถวเข้าคิวจะขึ้นเรือไปไอคอนสยามนะครับ
มองทะลุไปพี่น้องมองทะลุไป
รอดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ
สุดยอดครับบอกเลยว่าสุดยอด
ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งนะครับ จะมีภาพบรรยากาศ
อีกอึดใจนึงนะฮะเราก็จะลงเรือนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังห้างไอคอนสยาม
อู้ระทึกหรือว่าสวยงาม
ว้าว สุดยอด โอ้โหพี่น้องเลยนะฮะมองทะลุไป อ๋อ วัดอรุณนะครับเฉพาะจุดจุดเดียวพี่น้องเลยนะฮะมื้อนี้ทะลุล้านคนแล้วว่าซั่นบ่าวเตยพล
แม่นถามเจ้าหน้าที่ค่อยบ่อยากแท้เสื้อเลยนะเราว่าจะล้านแล้วนะเราอะทีนี้หาคำกันล้านแน่นอนนะ
ต่างชาติคนละสองร้อย
สองร้อยคูณเอาล้านคนเท่าใด
นะฮะในการซื้อ โอ้โห
สองแสนบ่
เท่าไหร่
ฮะ
กสิบ่สองล้านบ่
บ้านเฮา บ่นี่ล้านคนคนละสองร้อยเท่าใดคนละสองสองล้าน เออ
สิบคนสองพัน
เออก็แม่นน่ะเนาะสองล้านเนาะคนละบาทก็
แมนแมนแมน
ล้านคนก็ล้านบาทสองล้านบาทเนาะ กลัวเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
โอ้โหพี่น้องเลยนะ
เงินเข้าจุดหนึ่งนี่สองล้านบาทต่อวันปัดโธ่ โหดโพ่อีหลีใด
อุกใจเด้พี่น้องเอ้ยอุกใจแท้ประเทศไทย
เพิ่นสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
เพิ่นจะเอาเงินไปไว้ใส่
<laughs> ปวกสิบ่นำเบิดบ่เนาะ
อืม
อย่าแต่บวกกินแล้ว
ก็ อัปเดตพี่น้องเอ้ยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับฮะ
เดือนหนึ่งอ่ะไอ้โบ เดือนหนึ่งสามสิบวัน คูณเข้าไปสองล้าน เท่าไหร่
สุดๆเลยสุดๆเลย
สิบ สิบสิบมือก็เท่าไหร่ยี่สิบล้าน
คุณแล้วเฉพาะจุดเดียวเดียว
อ่าหกสิบล้านไอ้โบเอาไหมไหม
ล้านคนเอ้ยสองร้อยล้าน
สองร้อยล้านว่าซั่นบวกลบคูณหารแล้วเฮาว่าสองล้านบ่แม่นเด้
โอ้บ่แม่นสองร้อยล้าน
สองร้อยล้าน
<laughs>
อยู่นี่นะเงินมือหนึ่งนะ
อยู่นี่แหละ
โอ้โธ่อีพ่ออีแม่ข่อย
เงินบ่เงินบ่
อุกใจแทนคนไทยคือไอ้โบว่ะ
โอ้โธ่
จะเอาเงินไปเก็บไว้ไสเนาะ
เพิ่นหาเงินนี่สุดยอดเลยพี่น้องเลย
อ๋อ
เดี๋ยวรอเลย เกิดเรื่องแล้วครับเกิดเรื่องแล้วครับท่านผู้ชมครับ เกิดเรื่องจนได้ตอนนี้
ยังเนาะบัดนี้ ตอนนี้บ่าวเตยพ่นอยู่จุดนี้ประมาณสามสิบนาทีพี่น้องยังไปไสบ่ได้ ล่าสุดพี่น้องนะวัดอรุณพี่น้อง คนหลายแฮงพี่น้องเอ้ยอย่างที่บ่าวเตยพ่นกับบ่าวโบฮู้จักมาวันนี้ว่าวันละคนละสองร้อยบาทว่าซั่นเขามาเบิ่งคน อ่าล้านคนว่ะ ตอนแรกก่อนจานว่าโบ
หนึ่งล้านคน
สองร้อยล้าน
วัดอรุณนะครับพี่น้องเบาแต่พ้น
สามสิบนาทียังบ่ไปไส
โอ้โหคนหลายคนหลายนะ อ้าวตอนนี้เราจะไปแล้วเด้
ความเป็นจริง
มาแล้วพี่น้องครับมาแล้วตอนนี้ก็ที่ว่าจะ ลงเรือแล้วครับพี่น้องครับ ลงเรือวิวพันล้าน นะครับ
อยู่สองร้อยล้านดิ
นี่ตอนนี้อยู่ที่วัดอรุณนะฮะยอดนักท่องเที่ยวเข้ามานี่ทะลุล้านคนแล้วครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ถือว่าค่าบัตรเข้าชมคนละสองร้อยบาทคูณหนึ่งล้านเท่ากับสองร้อยล้านแล้วครับพี่น้องเฉพาะวัดอรุณ มือเดียว โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะ จะมีคนอิจฉาประเทศไทยไหมเนาะมีคนอิจฉาประเทศไทยไหมเนาะนะฮะ ฝรั่งต่างชาติเขาเลือกเองนะครับเขาเลือกที่จะมาประเทศไทยนะครับวันปีใหม่เขาดาวนะครับเลือกมาเมืองไทยไม่ไปประเทศอื่น นะครับ เขาแบบนี้บังคับกันบ่ได้เนี่ย บังคับใจกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะในเมื่อ มาแล้วสบายใจมาแล้วปลอดภัยมาแล้วคุ้มค่า
ไปไปไอไปโอ้ยสามสิบนาทีพี่น้องเลยอยู่จุดนี้นะคนหลายแห้งนะพี่น้องเนาะมือหนึ่งหาเงินสองร้อยล้านพี่น้องเฉพาะวัดอรุณวัดเดียวพี่น้องเงินพอพี่น้องชาวลาวเฮา
เพิ่นก็ต้องเลือกมาพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้ เงิดพี่น้องเงิดครับ อ่าพี่น้องเอ้ยนะครับ สถานที่เก่าสถานที่เดิมเนาะพี่น้องอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนะครับได้เห็นถึงนะครับ ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ว้าวพี่น้องเอ้ยนะฮะ ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลย
ม่วนม่วน
ไปค่ะ
ว้าว อ๋อพี่น้องเลยนะ สุดยอดมากเลยครับพี่น้องครับป้าตัว ของจริงของแท้เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ
เสียงอาจจะไม่ได้บอกยังแน่ ขอให้ได้ขึ้นกับเทิงใดเด้อถ่ายบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องฝาก
สุดยอดประเทศไทยสุดยอด Thailand เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำ
นี่คือ
ความยิ่งใหญ่
บัตรสี่สิบบาทเนาะพี่น้องแต่วิวพันล้านนะครับ ว้าว
มาประเทศได้แล้วก็มา
โอ้ ไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ วิวพันล้านครับท่านผู้ชมครับว้าว วิวดีนะครับบรรยากาศดีบริการดีท่านผู้ชมครับ สี่สิบบาทนะครับวิวพันล้าน สิ่งที่ต่างชาติชื่นชอบนะครับ วิวนี้คือเป็นวิวที่บอกเลยว่าสุดยอดและสวยงามครับวิวของ สะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะฮะสะพานพระปกเกล้านะครับ โบกไม้โบกมือทักทายนะครับนี่คือความสุขนะที่สื่อสารกันได้นะครับเมื่อได้มาเที่ยวประเทศไทย โอ้โห โบกไม้โบกมือรอยยิ้มของ นักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห
ภาพบรรยากาศแห่งความสุขภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจ
โอ้โหพี่น้องเลยนะ นี่คือรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มนะครับโบกมือทักทายกันนะครับเมื่อได้มาประเทศไทย
ตาตื่นใจ ทุกคนมีความสุขครับที่เที่ยวเมืองไทย ความเป็นจริงพี่น้องเลย ความยืนยันพี่น้องว่า คนดีพี่น้อง
ท่าเรือต่อไปไอคอนสยาม
นี่จุดหมายปลายทางบ่ได้พ้นโบ ไอคอนสยามพี่น้องบ่ได้มาจุดนี้โอ้หลายเดือนเลยดิ
อันนี้คือวิววิววิวพันล้านนะฮะบัตรสี่สิบบาทวิวพันล้าน
สี่สิบบาทคุ้มเลยโบเนาะโคตรคุ้มเลย
คุ้มคุ้ม
สี่สิบบาท ได้เห็นแบบโอ้สามร้อยตัว
ท่าเรือต่อไปไอคอนสยามครับท่านผู้ชมครับ
นี่ถึงแต่ไอคอนบ่ได้ไปเอเชียทีกบ่
อันนี้จะไปถึงเอเชียทิกนะฮะแต่เราจะลงท่าเรือไอคอนสยาม จุดนี้เราจะเห็นโกโกวาเนี่ยฮะน้องโกโกวา ที่ยืนอวดโฉมให้
อ๋อมาแล้วลูกจ๋านี่บ่
นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ
มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้นี่เหรอ
นี่ครับโกโกวาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ที่มาประเทศไทยนี่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยบ่
ใหญ่ที่สุดในโลกครับฮือฮามากเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้จุดหมายปลายทางบ่าวแต่พ้นกลับมาฮอดจอดถึงพี่น้องนะหน้าไอคอนสยามพี่น้องเอ้ยคนเต็มเลยบาทนี้โอ้โหจุดนี้พี่น้องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องก็รอชม อี พี ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะ สำหรับวันนี้อยู่ดีไม่แห้งแล้วพี่น้องเนาะร่ำรวยสวัสดีปีใหม่สวัสดีครับ หากินไงละ
ก็จะเห็นวิวบรรยากาศตอน ขึ้นจากเรือนะครับพี่น้องครับจะเห็นนักท่องเที่ยวที่มารอลงเรือก็ ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับเพราะว่าเร็วมากกับการขึ้นลงเรือ โอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่บาวโบอยากอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ความอลังการความมหึมาของนักท่องเที่ยวนะครับ จากท่าเรือวัดอรุณนะครับมาถึงท่าเรือไอคอนสยาม
Gonna be a lot of people getting off of this one.
บาวโบก็จะลงเรือตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับเพื่อจะไปเก็บภาพ บรรยากาศ
Yeah, you're right, you're right.
ให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รับชมนะครับก่อนวันเขาดาวนะครับที่ ท่าเรือไอคอนสยาม
Everyone's getting off.
รออีกใจหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะ คนหลายขนาดเลยท่านผู้ชมเอ้ย จักสิหาสรรหาคำใดมา บอกให้ท่านผู้ชมนะฮะโฆษณาเนี่ยฝากคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ถึงความอลังการ ของการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันครับผู้ชมครับท่านใดที่มักและชื่นชอบ ในการนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบด้วยการบอกกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่บอกได้ว่า ระดับโลกพี่น้องเอ้ยนะจะมีการเข้าดาวจุดพลุที่ยิ่งใหญ่ในค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะร่วมรับโอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะท่าเรือ ไอคอนสยามนะครับ สุดยอดครับ มหึมาครับท่านผู้ชมครับนั่นคือมานักท่องเที่ยวนะครับสุดยอดนะครับ โอ้โห อยากให้มาสัมผัสกับของจริงนะครับท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าจะตื่นเต้นมากมาย ขนาดไหนนะครับ ที่นี่ Thailand ที่นี่ไอคอนสยาม